สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค 89 ครับ วันนี้ผมก็ได้มาพบกับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนครับ ซึ่งงวดนี้ จะวิเคราะห์หวยตัวไหนนะครับ จะฟันธงตัวไหน ก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
อาจารย์สิทธิ์วันนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
วันนี้ถ้าเฮาจะผู้ที่ยังได้โชคดีที่บุญยังได้มากก็ได้ฮอดหรือมีบุญแล้ว
ครับ
แต่ว่าเงินได้จะได้งวดนี้ผมจะให้งวดนี้
ครับ
อักษรมงคล
อ๋ออักษรมงคลเถอะครับครับครับ
รอรับทรัพย์ ครับผมนี่นี่นี่ผมให้ห้าตัวเดียวแถวแถวนานที่ผมให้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 งวดก่อนนี่
งวดก่อนอันนี้คืองวดก่อนครับ
ห้าตัวเดียวนี่คืองวดก่อนคือผมบอกให้ฟังก่อนนี่
ครับ อืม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 
คือห้าผมให้งวดก่อนให้หาเป็นยังค่อยหาทั้งหน้าเบิดนี่เพราะว่ามีมีอักษรจะให้อักษรมงคลจะให้ก็ได้ให้หามันก็มาหลักร้อยแต่ว่ามาเป็นหลักร้อยห้าห้าสามแปดนี่ก็สามนี่ก็เจ็ด
อืม ครับ
พิแต่ว่าผมจับชุดให้ตัวเน้นบ่ถูก
อืม
เนี่ยเนี่ยกระดาษใบนี้ครับผม
เออนั่นเห็นว่าตอนตอนนั้นเพิ่นเน้นให้หาเก้าหาเจ็ด
ถูกต้องครับผม
เราก็หาหยังงั้นหาสามนั่นล่ะมันเลยพลาด
ห้าสาม เลยพลาดไปแต่ว่า
อ่า
เลขที่ให้ในชุดนี้นี่
ครับ
ชุดร่องหรือชุดงบหลายนั่นถูกรับทรัพย์ทุกคน
ครับ แมน ใช่ครับ
เนี่ยแต่ว่างวดนี้ก็อีพ่อก็ให้มากคือคือคือสิตัวเดียวคักแต่เงี้ย
เพิ่นให้ตัวใดครับ
แล้วให้ตัวเดียวคักๆเลยที่ผม
เราหายมาแล้วเป็นบ่
งวดเนี่ย
ครับผม
ตัวเดียวหางเดียวแขนแขนเลยแขนแขนเลยเป็นบ่
ตัวเดียวคักๆเลยเห็นแขน
ตัวเดียวอีกแล้ว
แม่นติแม่นรถแล้วแตกเลยแหละผม
เออ
เอาลอง
สิบหกมีนานี่
สิฟันตัวเดียวเลยแม่นบ่
ลองพิจารณาให้ เอฟซี ฟังดูว่ามันเพิ่นให้มาตัวใดแท้
สิฟันตัวเดียวคืองวดเมื่อกี้วะ
คือเก่าครับตัวเดียวแต่ว่ากันให้กันลักเก้าเจ็ดสามบ่นี้
<laughs> งวด
เก้าเจ็ดสามนี่ติ
อืม
ตลอดปีเลยอีพ่อบอกแล้ว
อืม
เก้าเจ็ดสามตลอดปีไม่หนีบ่มาสิบกับมาหน่วยบ่มาบนกับมาล่าง
สามตัวนี่
สามตัวนี้ตลอดปีคือเลขตัวเดียวแต่ว่าให้ไปจับสุดเอาเก้าเจ็ดสามตลอดปีเพราะว่าผมให้มาสี่งวดแล้วผมว่าสิให้วันที่ยี่สิบแปดผมว่าสิให้เพิ่มสามที่ว่าให้บ้านพ่อจำผมไม่ได้ให้
ครับ
อืม
เมื่อนี้หานี่ผมดึงเขามาเลยมันมีหลายตัวมันมาแห้งหาแต่มันมาหลักร้อย
ครับอืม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 
เพิ่นยังค่อยกระดาษใบเก่าขึ้นมาสู้ครับเลขมันมันยังอยู่นี่อยู่ครับผม
ร้อนไปใส่อยู่
นั่นไม่ใช่
ครับ
มันบ่หนีเพราะไงอีพ่อบอกมาคักแล้วนี่เก้าเจ็ดสามตลอดปีเลยครับผมปีหกสิบสี่นี่
อืม
ทุกงวด
ครับ
บ่มีหนีบนหื้อล่างสิบหื้อหน่วยแค่นั้น
ครับ มันสิติดอยู่นี่เลย
ครับตลอดปีเลย
ครับ มีเก้ามีเจ็ดมีสาม
ครับผม
ติดแน่นอน
ต้องต้องบนบวกล่างเท่านั้นผม
บนบวกล่างครับ
ห้ามกลับคือเรา
บ่ต้องกลับ
ครับผมไม่ต้องกลับ
เออ
แต่ว่างวดนี้พอบอกมาแล้ว แตกแน่ ห้าหก
ห้าหก
ห้าล่างครับผม ห้ายั่งครับผม
หายังอยู่
ครับผมห้าหก
เป็นห้าหก
ห้าหกดิ
งวดนี้
งวดนี้ครับผมห้าหก
ฟันเลยบ่ห้าหกนี่
ครับผมห้าหก
ให้ตัวเดียวเลย
ให้ตัวเดียว
หางเดียว แขนแขนคือว่าล่ะมันบ่
ครับผม
อ๋อ
โอ้ เอฟ ซี ทุกท่านมาฟังมึงเด้อเพิ่นว่า
กันกลับก็คือหกห้า
ครับ
แต่ว่าสิให้กลับอยู่หกห้า
ครับ
ใส่กลับอยู่มันบ่
งวดนี้ให้กลับเนาะ
ให้ให้กลับอยู่หกห้า
บ่ กลับไว้ล่ะมันก็จัง
ซื้อ ควายอยู่ใช้ซื้อเลยแตกแน่บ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 ่ให้ซื้อวันจันทร์
ปลอดภัยแน่ ครับครับ
ย่านหมู่เจ้าย่านนั่น เอฟ ซี แอดมินหมู่เจ้าเอ เอฟ ซี หมู่เจ้านั่นใจฮ้อน
อืม
ซื้อเลยครับผมกันสิกลับคือหกห้าตัวเดียว
ครับ
กันเมื่อกลับก็ห้าหก
ห้าหกหกห้าครับ
ครับ
บ่กลับก็หาหก
เข้าใจที่ผมบอกว่าผมนี่
ครับครับเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจอยู่ครับ
ครับครับครับขอเออห้าหกกับหกห้าเนาะ
เนี่ย บนบวกล่าง
บนบวกล่าง
ครับผม
ห้าหกหกห้า
แต่ว่าอันนี้จะเน้นบนนี่ชุดนี้
หันไปเลย
ชุดชุดนี้เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสามนี่
เก้าเจ็ดสามติ
เน้นบน
เอาบน
เน้นบน
แต่ห้าหกล่างเอา
เก้าเจ็ดสาม
ครับผมกลับก็ได้
เก้าเจ็ดสามบน
เอาสิ ครับ
กลับก็ได้
ครับ
ห้าหกหกห้า
ครับ
บันนี้ ชุดล่องห้าศูนย์ตัวเดียวมันเข้ากันกับเลขอ่ะ
ชุดรองห้าศูนย์เนาะ
จุดล่องห้าศูนย์ติ
ครับผม
โอเคครับ
อื
ชุดล่องห้าศูนย์ตัวเดียว
ม
ครับ
แต่ว่าล่างนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์หาบนนี้ เงินเสียล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ยั่ง ยั่งหามากกว่านี้ล่าง
อืม
ยังล้านเปอร์เซ็นต์ติ
บางนึงมันออกเจ็ดสามเจ็ดสามล่าง
ครับ
คือว่าง่ายกันเมื่อเป็นหาหกหกหามันจะเป็นหาศูนย์
อืม
หรือศูนย์หา
ครับ
อันนี้มันใจมันความมั่นใจหลายปานใดครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
เท่านั้น หน่วยละล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแม่นบ่
ครับ
สนับสนุนรัฐบาล
หวยรัฐบาลเท่านั้น
ล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าหกกับหกกับ
ห้าหกหกห้าครับผม
ห้าหกหกห้ากับห้าศูนย์ แม่นบ่กับห้าศูนย์แม่นบ่
ครับผม
ห้าศูนย์ตัวกัน เอาสิครับ
เอาเอาไงผมผมให้ตัวกัน คือเก่าครับผมแต่ว่าเป็นตัวกันผมก็ผมจะให้ยังสี่ตลอดผม
ครับ
ครับ แสดงว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้มีความมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ให้สามตัวตรงๆก็ได้
อืม
ตัวไหน
ตามตัวตรงกับสิให้บ่เนาะ
สามตัวครับ
สามตัวตรงๆแต่เลยหัวอักษรมงคลจะออกวันอังคารที่ผม
มามาดู
พี่ศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับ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 ผม อักษรมงคลจะออกวันอังคารงวดต่อไปสิบหก มีนา
วันอังคาร
ครับผม
เอ่อ
อันนี้เลขเลขคืออีอีปูอี
อันนี้เลขคือปูอันนี้ปูให้มาครับ
พ่อบอก
อืมอืม
ครับผมพ่อบอก เลขปูบอกพ่อบอก
ตกลงสิให้เลขสามตัวบ่นี่ เอาลองเอามาจากสามตัวเหรอเลขสามตัวเหรอ
แปดแปดสอง
เลขสามตัว
ครับผม
สามตัวที่
เออ เอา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 ครับครับ
แปดแปดสองว่าสั่นเพิ่นว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่า
เป็นวางจันครับก็ลองลองเบิ่งครับ บางทีก็ก็อาจ
จะเจ็บไป
จะนี่อยู่ครับครับ
พิจารณาเบิ่งเนาะ
จะพิจารณา
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแม่นเดี๋ยวมันมีโชค
สรุปแล้วคืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ให้แปดแปดสอง
ครับผม
เราก็หกห้า
ห้าหก
ห้าหกเราก็ห้าศูนย์ครับ ตัวกันครับ
ครับผม
ครับ
เน้นห้าหกหกห้าเด้อครับงวดนี้ครับ
เงินห้าหกหกห้า
ครับ เราก็ห้าศูนย์เป็นตัวกัน
กับห้าศูนย์
ถูกต้องครับผม
เราก็เลขสามตัวนี่แปดแปดสองครับ
ครับผมแต่ว่าสำหรับผู้งบหลายบอก
แปดแปดสอง
งบหลายบอกเพิ่นเลยชุดเก้าเจ็ดสามยังยัง
ครับ
จับใส่ยังก็ได้
อื
บนบวกล่าง
เก้าเจ็ดสามจุ่มเรียกว่าเพิ่นว่าคันมีงบหลายก็พ่อเจ็บไปพิจารณาเบิ่งอยู่
ม
ครับ
เก้าเจ็ดสามเพิ่นว่าซั่นยังยังคือเก่า
ยังคือเก่าครับผม
เก้าเจ็ดสามนี่จับสิจับใส่ตัวไหนบ่เฮ้ยยังไง
ให้ให้จับเอาเลยครับผมเพราะว่าผมเน้นให้แล้วเด้ผม
เออ เออ อีเก้าอีเจ็ดอีสามนี่ยังอยู่แต่ว่าจักสิอยู่หลักสิบหลักหน่วยล่ะ
นั่งครับผม อ่าครับผมครับผมอันนี้อันนี้ว่าให้ผู้งบหลาย
แม่นบ่ที่ผมเว้านี่เออ ถ้ามักถ้ามักถ้ามักคือสิเอาไปใส่ตัวไหนก็ได้
ครับผม ถูกต้องครับผม
สิมักอ่าสมมติว่ามักหาเก้าก็เอาใส่หาเก้าเลย
ถูกต้องครับผม
หาเจ็ดก็ใส่หาเจ็ดเลย
ครับผมได้กันครับผม
ถ้าหาสามก็ใส่หาสามไปเลย
ครับผม
ถ้ามักหาได้นี่
ครับผม
มันก็สิแตกโพเลยเนาะ
แต่ว่าผม ครับผมแต่ว่าผมให้ห้าหกกับ
<laughs> แต่ว่าหาหกกับ
กับห้าศูนย์
อืมแค่นั้นเนาะ
ห้าหกกับห้าศูนย์เลขอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี กับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันแม่นเทียบมันโศกมีโศกมีลาภก็อาจ
ครับ
แต่ว่ารับทรัพย์อีพอเขาว่ารับทรัพย์
สิได้ ไป เพิ่นว่ารับทรัพย์ว่าซั่นนี่เพิ่นว่า
ครับ
ครับผม
ว่ามั่นใจว่าล้านเปอร์เซ็นต์รับทรัพย์แท้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
พี่น้องก็เก็บไปพิจารณาเบิ่ง
ก็เพื่อความบ่เพื่อความบ่สับสนนะครับ คืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นสิให้ หกห้าห้าหกนะครับ ฟันธงสิเป็นลางมันบ่ครับ
ครับผมแต่ว่าบนบวกล่างน้ำแต่ว่าเน้นล่าง
ถูกต้อง แม่นครับ เน้นลางด้วยครับ
ก็
เราห้าศูนย์เป็นตัวกันด้วยครับ
บนบวกล่างแล้วก็เน้นล่าง
ครับผม
แล้วก็อีเก้าอีเจ็ดอีสามนี่ถ้ามักก็จับใส่จังไดก็ได้
ครับผม
ถ้ามักต้องมาหลักใดหลักหนึ่งครับ
ครับ
ถูกต้อง
ครับแล้วเลขสามตัวก็แปดแปดสองครับ
ครับ
เพิ่นฟันธงอย่างสี่เด้อครับ
เลขสามตัวแปดแปดสอง
ท่านผู้ชมครับ นำไปพิจารณากันแล้วกันครับตอนเนี้ยอืมเอา
ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็สรุปให้แล้วมื้อนี้ คือว่าหวยสูตรของเพิ่นคือว่าเพิ่นฝันมาคือเพิ่นได้มาว่าปู่ให้มา
อืม อืม
ก็ ดีใจนะเพิ่น ที่เพิ่นมี ใจใส่ตาจะมอบโชคให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมในช่องพงพารวย ขอบพระคุณทุกท่านที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมให้ผมติดตามเขาติดกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเข้ามาเบิ่ง ว่าที่มีคลิปใหม่ๆเด็ดๆที่เข้ามามื้อหน้ามื้อรุ่นก็ได้ มื้อนี้ก็ได้ว่าเพิ่นเด็ดอยู่แล้วเพิ่นว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นฟันล้านเปอร์เซ็นต์ มีแน่นอน ยกตัวอย่างตัวหนึงเนี่ยตัวเน้นก็มั่วแม่หยังก่อน
ห้าหกหกห้าครับผม
ห้าหกกับหกห้าว่าซั่น
ครับผม
ห้าหกกับหกห้า
ตัวกันคือห้าศูนย์
ตัวกันคือห้าศูนย์
ครับผม
กับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้แล้วก็มีอย่างนี้อีกนะสามตัวบอกอย่าง
เก้าเจ็ดสาม
สามสามตัวมีเก้าเจ็ดสามอ่า แล้วก็
แต่ว่าให้ตรงๆคือให้แปดแปดสอง
ให้ตรงๆคือให้แปดแปดสองว่าซั่นเพิ่นว่า
อันนี้ให้เป็นเป็นงบหลายนี่ผมงบหลาย
อ๋องบหลายแล้วก็สิหลายตัวแน่
ให้ผู้งบหลายในในกระดาษนี่ให้ผู้งบหลาย
แล้วตัวเพิ่นตัวเน้นเพิ่นก็เน้นให้ไปแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้า
ช่องมงคลโชค ขอให้ท่านนำไปพิจารณาให้ถ้วนที ก่อนที่จะตัดสินใจ ซื้อหวย งวดนี้ครับขอบคุณ